เมื่อคืนน่ะแม่ฝันว่าอเล็กขับรถอะ ไปชนเอารถใหญ่อะทุกคนแล้วทีนี้ก็แบบสะดุ้งตื่นก็คือในความฝันนั่นก็คือแบบ ตกใจอะแล้วก็สะดุ้งตื่นเลยอะทุกคนก็ยังไม่รู้ว่า <laughs> ในฝันน่ะอเล็กเป็นอะไรหรือเปล่าก็เลยลุกไปเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วก็บ่นพึมพำอยู่ในห้องน้ำว่าฝันร้ายกลายเป็นดีอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเข้ามาในห้องพอจะล้มตัวลงนอนเลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูว่ามันตีอะไรแล้วมันกี่ทุ่มกี่ยามแล้วลูกมาหรือยังเพราะว่าเห็นประตูอเล็กยังเปิดอยู่แสดงว่าอเล็กยังไม่กลับมาก็เลยดูข้อความว่าอเล็กส่งมาให้หรือเปล่าแล้วอเล็กก็ส่งข้อความมาบอกว่ากำลังกลับบ้านนั่นเป็นเวลา 01:35 34 นาทีแม่ก็เลยบอกว่าทำไมมันแม่ก็เลยตอบกลับไปว่าอุ้ยทำไมมันดึกจังเสร็จแล้วเช้านี้แม่เลยจะบอกว่าให้อเล็กหยุดพักวันหนึ่งถ้าจะติวไปติวพรุ่งนี้แม่เลยว่าอย่างนี้เนาะ
แยกกันแบบ
สวยจัง เขียนสีเขียวแล้วตรงนี้ แทมแดง
ไม่สักคน ไม่รู้ มันสวยมากทุกคน
เป็นหวัดได้ยองนี่ ดูตรงไหนนะสีส้มมันคืออะไรอะเป็นบ้านคนเหรอ
ในโทรศัพท์พาไปตรงนี้
อ๋อเป็นผับเหรอ
เยอะ
อืม
ดูกระเป๋าของ MK น่ารักตะมุตะมิจ้ะทุกคนดูสิใส่โทรศัพท์ได้ใส่ตังค์ได้เยอะเลยแล้วก็ใส่เครื่องสำอางได้นิดหน่อย อันนี้ก็น่ารักจ้ะนี่
แล้วก็มีไอติมตรงนี้
เอาไอติมเดี๋ยวเอาเราค่อยเอาครับไอติมไปกินนี่ก่อนอเล็ก
Ja.
ก็มาครับ
ไม่ค่อยจะ
Alltså tallerken. Tre tallerken.
Jag vet att någon skulle ha så.
Chocochip. Vad den där? พาย ของแม่มันเป็นครีมวะเนี่ย น่ากินเรามา fika กันทุกคน กินเลยครับหยอง โอ้ดู กี่บาทนี่10 บาทป่ะ
อืม
ครีมวานิลา
อืม
Så koselig å sitte her, da.
Ja.
Ja, men kjempe. Oi. Godt. Kan jeg få smake litt, da? Smake krem.
อร่อย
อร่อย <laughs> ของแม่
ไอติม Smakar
กระจกไอติม
Det smakar jordbär.
ฮะ
Det smakar jordbär.
Kan du hålla?
Banan.
ไปเดินดิ
Men nu. Man går där.
ฮะ
Den där man går på bro.
Vad sa du?
Nej, på den. Till man
กินเลยของแม่ วันนี้นะ อากาศดีแต่ว่ามันไม่แดดอ่ะ มันก็เลยหนาวนิดนึงอ่ะที่อุปซอลานะทุกคน
ครับ
เออ
อืม
<laughs> เดินถอยหลัง เดินถอยหลังครับ เลยเขาสะพายกระเป๋าให้แม่
Alltså kallt.
หนาวเลยกินไอติมไง
Ja.
กินไอติมก็เลยหนาว เดี๋ยวขึ้นไปสะพานแล้วก็เดินไปฝั่งโน้น สะพาน เขามีเต็นท์อะไรข้างในนั้นน่ะ เขามีงานบ่
Nej, det är bara de.
มันเป็นอย่างนั้นเองบ่
Ja.
จริง งั้นแม่ไปกินซูชิกับหยองสองคน แน่ใจ Är du säker?
บอกจะเล่นเกมจะไม่กินข้าวจะไม่กินอะไรเลยแต่ถือมือถือเครื่องดื่ม จริงๆวันนี้ต้องไปจ่ายตลาดนะแม่ไม่ไป เจ็บเท้า เดินก็อเล็กต้องถือกระเป๋าให้เพราะว่ากระเป๋านั่นอะ มีเครื่องดื่ม3กระป๋องวันนี้ไปในเมืองแล้วเขาแจกคนละกระป๋อง มีรถเข็นปั่นเข้ามา มาแจกให้คนละกระป๋องคนละกระป๋อง
เปิดตอนนี้
ปกติแม่กับอเล็กไม่กิน <laughs> เปิดได้เป็นไร
เปิดตอนนี้บ่
เอ้ย ออกกำลังกายท่าไหนไม่รู้เท้าแม่ปวดมาก ก็เลยแบบเดินกระเพกกระเพกเขาเดินไปนู่นแม่ยังอยู่นี่เลยทุกคน <laughs> นั่นแหละ ไม่เป็นไรค่อยๆเดิน ถึงบ้านแล้ว